สวัสดีครับ พบกับผมฟุชชินภัทรและเหล่าสุดยอดนักวิทยาศาสตร์ในรายการ SCE Science Show และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับอาจารย์ณัฐวุฒิพุ่มดอกไม้หรือว่าอาจารย์ณัฐนั่นเองนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ณัฐ
สวัสดีครับ
ผมขออนุญาตเรียกอาจารย์ณัฐนะครับ
ได้ครับผม
อาจารย์ณัฐครับคือผมเห็นว่าการแสดงแบบว่า Science Show เนี่ย
ครับ
คือมันจะเป็นการแสดงที่ เป็นวิทยาศาสตร์ ผสมกับเหมือนเป็นการแสดงแบบมายากลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับในการแสดงเนี่ยมันจะคล้ายๆเหมือนเราดูมายากล
อ๋อ
คือปกติเราจะสาธิตหรือว่าทดลองปกติใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นการแสดงในรูปแบบเหมือนเราดูมายากลแต่เป็นมายากลที่อธิบายด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ครับ
ครับ ครับ คนไม่รู้เนี่ยดูเฮ้ยเหมือน อาจารย์กำลังเล่นมายากลอยู่ แต่จริงๆแล้วการแสดงทั้งหมดที่เราโชว์ออกไปเนี่ยจริงๆมันเกิดขึ้นจากหลักวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นเลย
ใช่ครับมันคืออธิบายได้ว่ามันเป็นได้อย่างไรเพราะอะไรครับการแสดงทางวิทยาศาสตร์ในเรื่องต่างๆอาจจะเป็นเรื่องฟิสิกส์เคมี
ครับ ฟิสิกส์ เคมี
รวมทั้งอาจจะเป็นคณิตศาสตร์ก็ได้นะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจ
โอ้โหผมไม่ถนัดแล้วผมไม่ถนัดเลยสักอย่างเดียว
ถ้าได้ดูเนี่ยอาจจะเริ่มถนัดก็ได้ครับ
อ๋อถ้าดูผมอาจจะมีความรู้ขึ้นมาตรงนี้อ๋อครับผม
ใช่ครับอาจจะสนุกกับมันได้ครับ
น้องๆที่อาจจะไม่ได้แบบว่ารู้เรื่องมาก่อน
ใช่
ถ้ามาดูเนี่ยอย่างแรกเลยเกิดความสนุกแน่นอน
ใช่ครับสนุกครับ
และได้ความรู้กลับไปแน่นอน
ถูกต้องครับก็จะได้ทั้งความสนุกความรู้ไปนะครับตรงนี้
แน่นอนใช่ไหมครับโอเคครับอาจารย์ขอบคุณมากๆสำหรับข้อมูลเบื้องต้นแต่ว่าตอนนี้ผมอยากเห็นแล้วครับอาจารย์
เดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันครับ
ได้ครับ และตอนนี้นะครับผมข้างๆผมมีนักวิทยาศาสตร์ที่สุดยอดถึง2ท่านด้วยกัน ท่านแรกนะครับผมอาจารย์เก่งธนาวุฒินะครับผมและท่านที่2อาจารย์โต้งกิติศักดิ์สวัสดีครับอาจารย์อันนี้เป็นโชว์แรกของเรา
สวัสดีครับสวัสดี
ใช่ครับ
ของ Science Show
ใช่ครับ
โชว์นี้เราจะโชว์เกี่ยวกับอะไรครับอาจารย์
Science Show นะครับโชว์นี้จะเป็นการโชว์เกี่ยวกับฟิสิกส์นะครับผม
ฟิสิกส์ครับ
ฟิสิกส์เนี่ยจะเป็นการศึกษาของแขนงหนึ่งของทางวิทยาศาสตร์นะครับเป็นการศึกษาเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับแล้วก็ปรากฏการณ์ของสิ่งไม่มีชีวิตนะครับผมลักษณะทางกายภาพเช่นอะไรครับ
ครับ ครับ
อย่างเช่นการเคลื่อนที่ของวัตถุการเคลื่อนที่ของรถยนต์เป็นต้นนะครับเหล่านี้ก็คือเป็นเรื่องราวของฟิสิกส์ทั้งสิ้นนะครับ
โอเคครับถ้าเกิดพูดถึงเรื่องฟิสิกส์เนี่ยน้องๆบางคนอาจจะยังงงๆอยู่แต่ว่าโชว์นี้เดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับอาจารย์โชว์แรกของเรามีชื่อโชว์ว่าอะไรครับ
ครับ
เหวี่ยงไม่หกครับผม
เหวี่ยงไม่หกโอเคแค่ชื่อก็น่าสนใจฮะอุปกรณ์ตรงนี้คือโหเยอะแยะไปหมด
ครับผม
ครับผมเป็นยังไงครับอาจารย์
ครับสำหรับอุปกรณ์นะครับอยู่นี้ก็คือจะมีแท่นนะครับเหยือกน้ำนะครับที่ใส่น้ำไว้นะครับ
ครับ
และ2ก็จะมีแก้วกระดาษอันนี้ยังไม่ใส่น้ำนะครับ ก็ส่วนที่ 3 ก็คือแท่นเหวี่ยงนะครับ
ครับ
อันนี้คืออุปกรณ์หลักนะครับ
ครับผมถามหน่อยว่าถ้าเกิดสมมุติว่าน้องๆที่บ้านเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีแก้วเหมือนที่เรามีเป็นแก้วน้ำที่บ้านเขาแก้วพลาสติกอะไรเงี้ยใช้ได้ไหมครับ
ใช้ได้เหมือนกันครับผม
โอเคครับยังไงครับอาจารย์เราต้องเริ่มยังไงดีครับ
โอเคอย่างสำหรับการแสดงครับอย่างแรกก็คือเราจะใส่น้ำนะครับลงไปในแก้วก่อนนะครับจน
เยอะไหมครับ
เต็มเลยฮะ
จนเต็มได้เลยนะครับโอเคใส่จนเต็มเลยนะครับ
จน โอเค อันนี้2ก็คือเราจะวางลงนะครับลงแท่นเหวี่ยงนะครับหรือแท่นหมุนนะครับคำถามก่อนนะครับน้องฟุกครับถ้าเหวี่ยงนะครับเนี่ย
ครับ
แก้วเนี่ยครับจะหล่นไหม
น่าจะหล่นครับน่าจะหล่น
โอเคนั้นเรามาเริ่มกันเลยครับผม
เราจะเริ่มกันเลยนะครับ
ครับเอ้ยอาจารย์จะดีแล้วครับ
ลุยเลยครับ
เอ้ย ไม่มีน้ำออกมาเลยครับ โอ้
น้องฟุกจะลองหมุนไหมครับผม
เดี๋ยวฟุตลองหมุนดูแต่ว่าถ้าฟุตหมุนเนี่ยอาจจะหกหรือเปล่า
โอเค เฮ้ยเราต้องลอง
<laughs> อาจารย์เชื่อใจผมนะครับ
โอเค
ลุยเลยครับ
ลุยเลยครับผม
ไอตอนหมุนเนี่ยผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ไอตอนจอดได้นะฮะ
ครับผม
หนึ่ง สองสาม เฮ้ย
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 เฮ้ย ยังไม่หกครับยังไม่หก
แต่กล้าฮะ
ไม่หก
ยังไม่หกครับ
ไม่หก
เอ้ย
ตอนจอดตอนจอด โอ้โห สุดยอดจริง
เฮ้ย อันนี้คือหลักฟิสิกส์ล้วนๆเลย
ครับผม
ๆใช่ครับ
ครับผมเราจะเพิ่มแบบ advance ขึ้นหน่อยนะครับ
advance นะครับ
advance ครับคือเราจะใส่น้ำอีกนะครับใส่แก้วอีกแก้วหนึ่งนะครับ
ให้อาจารย์แล้วนะครับอย่างเงี้ย
อาจารย์เก่ง
ลองดูนะครับว่าถ้าเพิ่มแก้วอีกหนึ่งใบเพิ่มน้ำด้วยนะครับจะหกไหม
ลองดูนะครับ
7ได้ไหมครับ7
อาจจะ
โอเค
พร้อมไหมครับ
พร้อม
ครับ
อาจารย์โต้งพร้อมนะครับน้องพุทธพร้อมนะครับ
พร้อมเช็ดนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยแล้วตอนจอดนี่ผมจะยังไงดี เฮ้ย
ตบมือฮะจังหวะนี้โอ้อย่างนี้อาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่าทำไมแก้วมันก็ไม่หล่นน้ำมันก็ไม่หกเพราะอะไรครับ
ครับ ครับผมในขณะลองสังเกตดูนะครับว่าในขณะที่เราหมุนนะครับจะมีแรงนะครับที่กระทำต่อตัวก้นแก้วหรือว่าตัวแก้วนี่แหละนะครับซึ่งไอ้แรงนะครับที่ทำเนี่ยเข้าสู่เนี่ย
ครับ
เขาจะเรียกว่าแรงสู่ศูนย์กลางนะครับซึ่งแรงเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับสภาพที่เราหมุนในแรงที่อัตราหนึ่งนะครับหรืออัตราคงที่เนี่ยพอนะครับมันจะรักษาสภาพการหมุนได้นะครับทำให้แก้วเนี่ยมันไม่หล่น
คือพอเราเหวี่ยงมันเกิดแรงเหวี่ยงให้มันเข้าไปตรงกลางใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็เลยไม่หล่นนั่นเองนะครับผม โอ้สุดยอดครับ
เกร็ดความรู้เพิ่มเติม วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่เป็นวงกลม จะต้องมีแรงกระทำต่อวัตถุในทิศทางเข้าหาศูนย์กลางของวงกลม เรียกแรงนี้ว่าแรงสู่ศูนย์กลาง ทำให้วัตถุเปลี่ยนทิศทางของความเร็ว ซึ่งอยู่ในแนวเส้นสัมผัสของวงกลมทำให้วัตถุวิ่งเป็นวงกลมอยู่ได้ กรณีผูกด้วยเชือกแล้วแกว่งหรือเหวี่ยงเป็นวงกลมในแนวระดับเช่นนี้ แรงดึงของเชือกจะทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางนั่นเอง ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดสำหรับเรื่องแรงสู่ศูนย์กลาง ได้แก่ รถไฟเหาะตีลังกา และรถไต่ถัง
และในเรื่องของฟิสิกส์เนี่ยเรายังมีอีกหนึ่งโชว์ด้วยกัน โชว์นี้มีชื่อว่าอะไรครับอาจารย์
ปืนใหญ่อากาศ
นี่คืออุปกรณ์นี่โอ้โหอลังการมากฮะแสดงว่าโชว์นี้เนี่ยต้องสุดยอดแน่นอน อันนี้ก็เกี่ยวกับฟิสิกส์เหมือนกัน ยังไงครับ เราจะโชว์กันยังไงดีครับอันนี้
อาจารย์โต้งเกียรติศักดิ์จะจุดไฟที่เทียนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะใช้ปืนใหญ่อากาศยิงไปดับเปลวเทียน
คือใช้อันนี้ดับเทียน
ใช่ครับ ใช่ครับ
โหคือสามารถดับเทียนได้เลยใช่ไหมครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับฟิสิกส์เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่
เกี่ยวกับ
เดี๋ยวเรามาลองดูว่าทำยังไง
ครับ
แล้วมันเกี่ยวกับฟิสิกส์ยังไง
เดี๋ยวผมขอปืนกระบอกเล็กก่อน
มันมีกระบอกเล็กกระบอกใหญ่ด้วย
ผมว่า
ใช่ครับความแรงมันผิดกัน
เดี๋ยวผมปืนบอกใหญ่
เผื่อน้องๆทางบ้านอยากจะทำตามบ้าง อันนี้เราทำจากอะไรบ้างครับ
ครับ แกลลอนน้ำพลาสติกท่อ PVC
ครับ
สองส่วนประกอบเข้าด้วยกันนะครับ
จบเลย
ได้ปืนใหญ่อากาศเลยครับ
อาจารย์ฮะมาลองดูกันว่าเราจะดับเทียนนี้ได้อย่างไรครับ ต้องเล็งไหมครับ
เล็งด้วยครับ
เล็งเล็งนิดนึงเล็งนิดนึง
คิดว่าแม่นนะครับ
โอ้โห สุดยอดเลยครับอาจารย์ ผมเมื่อกี้ไกลเหมือนกันนะ เมื่อกี้ตรงนี้นะสามารถดับเทียนที่อยู่ตรงนี้ได้
ใช่ครับ
ผมขอลองบ้างได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ครับ
ผมขอกระบอกใหญ่เลย
กระบอกใหญ่เลยครับ
บอกใหญ่นี้ได้ไกลกว่า
ไกลกว่าแน่นอนครับ
ขอตรงนี้เลย นี่ ผมเล่น
นี่
อาจจะได้ ไม่แม้แต่กระดิ่งนี่ซ้อมครับอันนี้ซ้อมอ่ะขำๆขำๆนี่ขำๆ
อันนี้ เดี๋ยวเอาจริงนะครับ
อ่ะจริงนะ
จริงแล้วครับจริง
ด้านล่างค่ะ ได้
โอ้โห
สุดยอดเลยครับ
ไม่ใช่ธรรมดาแล้วครับ
ทำไมครับอาจารย์ทำไมเราถึงสามารถดับเทียนที่มันก็อยู่ห่างจากอะไรฮะทำไมเราถึงดับเทียนมันได้ครับ
เป็นเพราะว่าตอนที่เรายิงปืนใหญ่อากาศไปนั้นทำให้ลมที่อยู่ข้างในปืนใหญ่อากาศนั้นพุ่งตรงไปด้านหน้าและไปดับเปลวเทียนได้ในที่สุดนะครับ
อ๋อ ก็คือเราใช้แรงลมจากที่แบบว่าอยู่ในถังแกลลอนเนี้ย
ใช่ครับ
พอเรากระทุ้งมันหรือว่าทุบมันเนี่ย
ครับ
มันก็ดันออกไปเป็นแรงลมออกไปดับเทียนได้
เกร็ดความรู้เพิ่มเติม เมื่อเราตีไปที่ปืนใหญ่อากาศ มวลอากาศจากภายในจะเคลื่อนที่พุ่งออกมา และเคลื่อนที่เร็วกว่าอากาศด้านนอก เกิดเป็นวงแหวน vortex ยิ่งถ้ามีควัน มวลอากาศที่ออกมาจะเป็นรูปแบบวงแหวนลอยพุ่งออกไปอย่างชัดเจน ซึ่งในปัจจุบันบางครั้งอาจจะเห็นวงแหวน vortex นี้ได้ และมีการนำรูปแบบการสร้าง vortex ring ไปใช้ในการสร้างของเล่นอีกด้วย
วันนี้นี่ได้ความรู้เกี่ยวกับฟิสิกส์เยอะมากครับ
ครับผม
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทั้งอาจารย์เก่งอาจารย์โต้งมากๆ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
เลยนะครับ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับฟิสิกส์ในวันนี้ และอย่าลืมมาติดตามกันนะครับผมกับรายการ SCE Science Show ว่า Science Show ครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาโชว์อะไร แต่ว่าวันนี้เนี่ยรายการของเราหมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับผม สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
บ๊ายบาย